ผมตัวแทนกลุ่มการปกครองแบบพ่อปกครองลูก พร้อม สาม สี่
อาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัย หรือรัฐสุโขทัย เป็นอาณาจักรหรือรัฐในอดีตรัฐหนึ่ง ตั้งอยู่บนที่ราบลุ่มแม่น้ำยม เป็นชุมชนโบราณมาตั้งแต่ยุคเหล็กตอนปลาย จนกระทั่งสถาปนาขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 18 ในฐานะสถานีการค้าของรัฐละโว้
หลังจากนั้นราวปี 1800 พ่อขุนบางกลางหาวและพ่อขุนผาเมืองได้ร่วมกันกระทำการยึดอำนาจจากขอมสบาดโขนลำพง ซึ่งทำการเป็นผลสำเร็จและได้สถาปนาเอกราชให้สุโขทัยเป็นรัฐอิสระ และมีความเจริญรุ่งเรืองตามลำดับและเพิ่มถึงขีดสุดในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าผ่านคาบสมุทรระหว่างอ่าวเมาะตะมะและที่ราบลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือมีเมืองแพร่ ปัจจุบันคือแพร่ เป็นเมืองปลายแดนด้านเหนือสุด ทิศใต้มีเมืองพระบาง ปัจจุบันคือนครสวรรค์ เป็นเมืองปลายแดนด้านใต้ ทิศตะวันตกมีเมืองชอด ปัจจุบันคือแม่สอด เป็นเมืองชายแดนที่จะติดต่อเข้าไปยังอาณาจักรมอญ ทิศตะวันออกถึงเมืองสะค้าใกล้แม่น้ำโขงในเขตภาคอีสานตอนเหนือ
การปกครองแบ่งออกเป็นสองแบบ เรียกว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีดังนี้
แบบพ่อปกครองลูก ปิตุลาธิปไตย มีลักษณะการปกครองแบบพ่อปกครองลูก ผู้ปกครองคือพ่อขุน ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อที่จะต้องดูแลคุ้มครองลูก ในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระองค์ทรงโปรดให้สร้างกระดิ่งแขวนไว้ที่ประตูพระราชวัง เมื่อประชาชนมีเรื่องเดือดร้อน ก็ให้ไปสั่นกระดิ่งร้องเรียน พระองค์ก็จะเสด็จมารับฟังเรื่องราวร้องทุกข์ และโปรดให้สร้างพระแท่นมนังคศิลาอาสน์ไว้กลางดงตาล ในวันพระจะนิมนต์พระสงฆ์มานั่งเทศน์สั่งสอนประชาชน หากเป็นวันธรรมดา พระองค์ก็จะเสด็จออกไปให้ประชาชนเข้าเฝ้า และตัดสินคดีความด้วยพระองค์เอง การปกครองแบบพ่อปกครองลูก ปิตุลาธิปไตย ใช้ในสมัยกรุงสุโขทัยตอนต้น
ลักษณะการปกครองแบบพ่อปกครองลูก เป็นการปกครองแบบบิดาปกครองบุตร หรือการปกครองของคนในครอบครัว คือพระมหากษัตริย์เป็นเสมือนพ่อ ข้าราชการและบริพารเปรียบเสมือนลูก วิธีการปกครองของไทยเป็นอย่างบิดาปกครองบุตร ยังใช้หลักการปกครองประเทศไทยมาจนเปลี่ยนแปลงการปกครอง คำว่าปกครองแบบพ่อปกครองลูกนี้ มีความสำคัญและอิทธิพลต่อจิตใจของคนไทยเป็นอย่างยิ่ง พระเจ้าแผ่นดินสมัยสุโขทัยตอนต้น ประชาชนมักใช้คำแทนตัวท่านว่าพ่อขุน จนเมื่ออิทธิพลของขอมเข้ามาแทรกแซง ก็ได้เปลี่ยนไปใช้คำว่าพระยาเสีย ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับกษัตริย์ ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อกับลูก ได้กลายสภาพเป็นข้ากับเจ้า บ่าวกับนายไป
กล่าวถึงการปกครองแบบพ่อปกครองลูกโดยสรุป
การปกครองระบอบบิดากับบุตรนี้ พระมหากษัตริย์ในฐานะบิดาทรงมีอำนาจเด็ดขาด ถ้าได้พิจารณาอย่างถ่องแท้แล้ว ก็จะเห็นว่าถ้าผู้ปกครองประเทศคือพระมหากษัตริย์ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ให้ความร่มเย็นเป็นสุขแก่ราษฎรเสมือนหนึ่งบุตร ประชาชนก็ย่อมจะได้รับความผาสุก แต่ถ้าการปกครองดังกล่าวมีลักษณะเป็นข้ากับเจ้า บ่าวกับนาย สวัสดิภาพของประชาชนในสมัยนั้น ก็น่าจะไม่มีความหมายอะไร อย่างไรก็ดี การที่จะใช้ระบบการปกครองอย่างใดจึงจะเหมาะสมนั้น คงขึ้นอยู่กับสภาวะการของสังคมในแต่ละยุคสมัยที่มีความแตกต่างกัน
ในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลาย มีการปกครองแบบธรรมราชา หมายถึง พระราชาผู้ปฏิบัติธรรม หรือกษัตริย์ผู้มีธรรม ในสมัยของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง มีกำลังทหารไม่เข้มแข็ง ประกอบกับอาณาจักรอยุธยาที่ก่อตั้งขึ้นใหม่ ได้แผ่อิทธิพลมากขึ้น พระองค์ทรงเกรงภัยอันตรายจะบังเกิดแก่อาณาจักรสุโขทัย หากใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียว พระองค์จึงทรงนำหลักธรรมมาใช้ในการปกครอง โดยพระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในด้านการปฏิบัติธรรม นอกจากนั้น พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมเรื่องไตรภูมิพระร่วง ที่ปรากฏแนวคิดแบบธรรมราชาไว้ด้วย การปกครองแบบธรรมราชาใช้ในสมัยกรุงสุโขทัยตอนปลาย ตั้งแต่พระมหาธรรมราชาที่หนึ่งถึงพระมหาธรรมราชาที่สี่
หลังจากยุคสุโขทัยตอนปลาย สุโขทัยได้เสื่อมอำนาจลง
และได้ผนวกรวมกับกรุงศรีอยุธยาในที่สุด
ขอขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณครับ